สวัสดีค่ะพี่น้องเพื่อนๆจ้า สบายดีบ่คะ Bonjour mes amis français, ça va? Moi ça va. Je mange de melon. <laughs> มาไปพี่น้อง มาเด้อกันจ้ะเด้อ มากันแตงไทย แตงไทยซื้อแต่วันศุกร์ที่แล้วพี่น้องจ้าจนว่ามื้อนี้วันศุกร์อีกแล้ว กินกับบ่เบิด เบิดไปหน่วยหนึงนี่หน่วยที่สองพี่น้อง กินข้าวแล้วก็ได้กินของหวานมาเด้อจ้ะเด้อ หวานดีดีได้หอม หอมออกนอกเดี๋ยวบ่จ้ะ อืม หวานดีดี เลยบางนิดนึง เบิ่ง แซ่บ <laughs> ทักทาย อืม หวานดีดี อร่อย คอนเทนต์ไม่มีอะไรนะคะพี่น้อง คอนเทนต์คือกิน กินแตงไทยฝรั่งเศสโชว์ <laughs> อิ้วมวนกุบ <laughs> พี่น้องก็สิไปเฮ็ดงาน เข้างานเที่ยงครึ่ง ฟ้าวคือเก่าหั่นล่ะ มีหยังดอก ฟ้าวกินฟ้าวไปคือเก่าพี่น้อง กินข้าวแล้วก็เลยกินของหวาน อืม แซ่บแซ่บหวานดีดี คอนเทนต์ไม่มี คนดูน้อย อย่าเลื่อนคลิปอันนี้เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งให้จบเด้อ แซ่บซ้ำกันพี่น้อง ไปงาน อย่าว่ากันเด้อ ให้คลิปสั้นๆเพราะได้มีรายงาน มีแนวรายงาน อืม แซ่บ หวาน เย็นสวยๆ ถ้ายืนไว้ ว่าขึ้นไปงาน สู้ๆเหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อ มีอย่างไรดอก ชีวิตในเมืองนอก ชิวๆ จะไปต่างประเทศได้ ไม่มีอะไรมากมาย อีกน้อยกลับไปเมืองไทยคอยไปหาเห็ดคลิปอยู่บ้านเฮาพี่น้อง อืม แซ่บ หวานจ้วย อืม หน้าฮ้อน ที่เขาหน้าฮ้อนเนาะแตงโม หวานพี่น้องเพราะแดด แตงโมฝรั่ง โมลง อืม เขาอิ่มแล้ว ปากก็ไปทาดอกลิปสติกอะตามนี้ อืม เอาละพี่น้องคะ เนี่ยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะเด้อ ขอให้มีความสุขความเจริญ อายุมั่นขวัญยืน ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะบ๊ายบาย ฮักทุกคนสู้ๆค่ะ รักน้อยๆขอให้นานๆไปแล้วบ๊ายบาย แค่นี้ละ